สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของการขู่เด็กเพื่อให้เกิดพฤติกรรมที่เราต้องการนะคะ ซึ่ง kruboa เนี่ยอยากแนะนำว่าอย่าทำค่ะ เพราะสิ่งเหล่านี้มีผลเสียมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กจะกลัวไม่กล้าทำอะไรนะคะ หรือจะได้ผลแค่ระยะสั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ สิ่งที่เราต้องทำนะคะ ก็คือ soft but firm ค่ะ อะไรที่เด็กจะต้องทำคือเราพูดเลย เช่นก่อนนอนนะคะ ถ้าเขาจะต้องนอนแล้ว เราก็บอกเลยว่าอีก ห้า นาทีนะคะ เดี๋ยวเราจะไปแปรงฟันแล้วก็เข้านอน ถึงเวลา ห้า นาที ถ้ายังไม่เลิก เราก็เก็บของสิ่งเราออกจากตัวเขาเลยนะคะ เราพาไปนอนค่ะ แล้วเราไม่ต้องเล่าเรื่องผี หรือเราไม่ต้องบอกตุ๊กแกนะคะ ว่าตุ๊กแกจะมากินตับถ้าไม่นอนนะคะ เราก็พูดสั้นๆค่ะว่าถึงเวลานอนแล้ว คราวนี้เด็กถ้าจะร้องไห้นะคะ ปล่อยเขาร้องไปเลยค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะเรียนรู้ว่าร้องไห้ไปยังไงก็ต้องนอนอยู่ดี แทนที่จะไปนั่งกลัวตุ๊กแกหรือกลัวผีนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้อย่าขู่เด็กนะคะ เพราะมันมีผลเสียมากมายเลยค่ะ